สวัสดีเพื่อนๆก็นี่ก็ไอ้แหล่ อ้อกระตอนนะครับก็เครื่องมือนี้ก็ผลไม้ได้มากกว่ายี่สิบชนิดนะครับเพื่อนก็มาเลยเพิ่มเติมผมได้ลงวิดีโอไว้แล้ว ก็วันนี้ก็มา ทำวิดีโอก็กำเลยนะครับก็ผมปลูกไว้ประมาณ อาทิตย์ตนนะครับประมาณอาทิตย์ตน แต่ว่าปีนี้มันก็เป็นไม่ดอกนะครับ ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ก็นี่ก็ให้เพื่อนแรกก็คือ เอ่อยืนยันว่าเครื่องมือได้ผลจริงนะครับเอ่อผมทดลองมาหลายปีแล้วนะครับก็เครื่องมือนี้ผมได้เป็นคนแต่ว่าออกแบบเองนะครับคนไก่นี่ ไม่ล็อกด้วยยางนะครับ ไม่ล็อกตุ้งด้วยยางก็คือได้ผลจริงนะครับนะ ก็เป็นเปลือกให้เปิดก้ามาได้เพิ่มเติมนะครับวิธีการใช้งานอยู่ที่เพลย์ลิสต์แล้ว ก็ยังมีไอเดียอื่นก็มาแล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็ให้เลยประมาณนี้นะครับนะ